เป็นน้ำใสกิ๊กเลยนะ นี่พี่มาบ่อยไหมตรงนี้
มาไม่บ่อย แต่ก็มาบ้าง
เป็นน้ำก็
นั่นแหละดิ
พี่ก็ต้องเอา อันนี้พี่ต้องเอาของผมไปด้วย สวัสดีครับพี่ๆ FC ทุกคนครับผม ก็ทักทายพี่ๆ FC ทุกคนครับผม ผมเองก็ไม่ได้อัปเดตคลิปหรือว่าไลฟ์สดคุยกับพี่ๆ FC เลยสักนิดเลยนะครับผมนะ ก็หายไปเป็นเดือนนะครับผมนะ ก็ติดธุระทางบ้านครับผม หลายอย่างครับผม ก็หลังจากนี้ครับผม ผมก็จะกลับมาเข้าสู่โหมดเดิมนะครับผม ก็พี่ๆ ก็จะได้รับชมคลิปตามปกติเลยนะครับผม คลิปนี้นะพี่ๆ นะ ผมมายังกระต๊อบข้างลำธารนะครับผม ไม่รู้เป็นของใครนะครับผม แต่ต้องถามเจ้าตัวนะครับผม เจ้าตัวเป็นคนพาผมมานะครับผมนะ ก็มากับพี่จังเกิลนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับ ผมแทนนะครับ จากช่อง The Jungle Boy นะครับ คิดว่าพี่ FC ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาผมดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเจอผมในช่องของน้องทีสักเท่าไหร่นะครับ ในช่วงหลังๆ เนี่ย
อย่าว่าแต่ช่องเจอพี่เลย แต่เจอเจ้าตัวยังไม่เจอ
ไม่เจอเลยใช่ไหม
โอเคครับพี่ๆ กระต๊อบนี่ใครเป็นคนมาสร้างครับพี่แทน
ของพี่ชานะครับ วันนี้จะพาน้องทีไปนอนยังที่พักของพี่ชาที่ทำไว้ริมน้ำนะครับ เป็นกระต๊อบเล็กๆ นะ
พี่ชากะเหรี่ยงบนเขา
ใช่
ก็ไม่ได้เจอกันนานมากๆ ครับผม ก็เป็นเดือนนะครับผม ผมเองก็ ยังว่าไม่ค่อยได้ไปไหน แล้วก็ไม่ได้มาเที่ยวหาพี่แทน แล้วก็ไม่ได้มาหาพี่ๆเพื่อนๆเลยนะครับผม ก็คลิปวันนี้เนี่ยก็พิเศษนะครับผมนะ พิเศษเพราะว่ามีพี่แทนพามานะพี่ๆนะ โอเค ก็พร้อมแล้วก็จะเดินทางต่อนะครับ อีกไกลไหมครับพี่
ไม่ไกลเท่าไหร่ละ
อ๋อ
ประมาณสัก 300 เมตร
300 เมตรนี่ก็ตีกลับทันไหมเนี่ย ก็ผมคาดว่าผมเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มข้างหน้านู่นนะ อาจจะประมาณสัก 100 เมตรได้ครับ <laughs> โอเคครับพี่ๆก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมกับพี่แทนด้วยนะครับผมนะ ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม
หินมันลื่น
ผมแบกกลับไม่ไหวนะพี่นะ ตัวผมเล็กกว่าพี่ พี่แทน พี่ก็ระวังระวังหน่อยนะ
โอเค
พี่เห็นไหมเนี่ย
ฮะ
เห็นไหม
อันนี้ของชอบเลย
ของชอบเหรอพี่ลองเอามือไปแตะหน่อย
ใช่ ปกติก็เอากอกใส่ปากกินเลยนะ
เอ้ยแต่จริงๆมันกินได้นะพี่เผาไฟอ่ะ
อ๋อเหรอ
จริงจริงอันนี้ไม่ได้ปั่นด้วยไม่ได้หลอกด้วย
ไม่รู้
แต่ว่ามันต้องเผาไฟนะต้องมัน อันนี้เนี่ยผมไม่เคยกินนะ แต่ว่าคือพ่อกับแม่แล้วก็ย่านะผมกินนะก็คือเผาไฟนี่แหละ
เหรอ
แต่ว่ารสชาติเป็นไงผมไม่รู้เพราะว่าผมไม่เคยกินหมามุ้ย
ไม่กล้ากินว่ะ
<laughs> แต่ว่าไม่รู้เขากินแบบแก่หรือว่าอ่อนนะที่เอามาเผาไฟนะพี่ๆนะ อันนี้เนี่ยผมก็เท่าที่รู้มานะพี่ๆนะ แต่ว่าข้อควรระวังที่สุดก็คือมันคันนะพี่ๆนะ
ข้อควรระวังที่สุดก็คืออย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมัน
ใช่ครับจริง
อย่าไปโดนมันก็พอ
แค่มองนี่ก็รู้สึกแบบ
ขนลุก
คันเลยใช่ไหมเออ
ขนพองนะ
โอเคพี่ไปพี่เดี๋ยวมันจะมืดแล้วมั้งไปเดี๋ยวพระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วนะพี่ๆนะ อันนี้เราอยู่ในหุบนะผมร่องน้ำนะผม แต่ข้างบนนู้นก็จะเป็นยอดเขานะผม
สองฝั่งเลย
ใช่รอบอันนี้คือเราอยู่เป็นตรงแอ่งกระทะพอดีอะพี่ไป
พวกเก้งน่าจะมากิน
มากินอยู่แล้วพี่เก้ง
ต้องดูรอยมันอะดูดิ
โอ้ย
ใส่ไปหมดฮะ
นึกถึงตอนที่ผมแบบเอาไปขายพี่
ใช่เหรอ
จริงเนี่ยตำส้มตำอร่อยนะพี่เนี่ยกำลังดีเนี่ย
โอ้โหเนี่ย
ไม่งอมเกินไป
หอมนะ
อร่อย
ฝาดๆอ่ะ
เปรี้ยวๆฝาดแต่ถ้ากินกับส้มตำหรือว่าตำกินน้ำพริกอร่อยกว่า
ใช่ป่ะ
แต่กินอย่างนี้เนี่ยพี่กินน้ำตามมาหวาน
หวานนะ
ว้าวถึงแล้ว
ถึงแล้ว
อื้อหือสวยถือว่าสุดยอดจริง
อร่อยหวานเจี๊ยบ
แต่ที่หิวน้ำนี่ตอนนี้ก็คือ
กระเด็น
แต่ว่าไม่ได้มาล่าสุดตอนไหนกี่วัน
โอ้นานแล้ว
เป็นอาทิตย์หลายอาทิตย์อยู่
เดือนแล้วมั้ง
เดือนแล้วเข้ามา เพราะว่ามันมีใบไม้ตกเต็ม
ไม่ได้มาเป็นเดือนแล้วตรงนี้
ถือว่าแบบสร้างแบบนี้
ไม่แน่
ก็คือมีความ
โอ้โห เต็มไปด้วยบรรยากาศที่อบอุ่น
แต่กลางคืนนะ รับรองนะผม มาตอนกลางคืน เพราะว่าด้วยของป่า ถ้าเราอยู่คนเดียวผมว่าน่าจะมีแบบคิดมาก เราจะรีบตามไปซื้อกันดีกว่า มันกลัวแบบมันจะมีก่อน เราเป็นที่พัก พี่แทน โอ้ สไลเดอร์
สไลเดอร์
เจ็บไหมพี่ ไม่เจ็บนะ โอ้โห
ไม่เจ็บได้ไง
ตั้งแต่ ไม่ใช่ ตั้งแต่ทีแรกแล้วอะ <laughs> ไม่เข็ดเหรอ
หินมันลื่น
ลื่นดิ โห ใส่รองเท้าไม้หอมด้วยนะ ปุ๊บ แล้วสตาร์ทคนจนมาเว้ย
หัวเข่าเลยเนี่ย
เจ็บเลยเดี๋ยว นี่ดูร่องรอยกันตะกุยนะพี่ๆ ผมก็เป็นห่วงนะ แต่ว่าผมอยากได้ช็อตพี่แทนล้มมากกว่า
เป็นห่วง เป็นห่วง
ไม่เป็นไรนะพี่นะ ไม่เจ็บ ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่หรอก แค่นี้ชิว
ๆ ชิวๆ นะครับผม โอเค ก็ไทยก็อะไรนะ พาราเซตามอลนะครับผม อัดฉีดมาให้พี่แทนหน่อยนะครับผม แก้ปวด <laughs> โอเค ก็ตอนนี้นะพี่ๆ ผมกับพี่แทนเนี่ยก็มาถึงกระต๊อบของพี่ชานะผม ที่สร้างอยู่ติดกับลำธารนะผมนะ ก็เนี่ยพี่ๆ เห็นไหมฮะ บวมเป็นก้อนแล้วฮะ น่าจะเห็นนะฮะ ก็คือระหว่างเดินทางมาผมอาจจะสัมผัสโดนหมามุ่ยไอ้ตรงก้อนนั้นแน่นอนนั่นแหละครับ เพราะว่ามันบวมเป็น บวมแบบผิดปกตินะผม ปกติถ้ายุงกัดจะไม่ขนาดนี้นะพี่ๆ นะ ก็ต้องดูอาการนิดหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าจะลามหรือเปล่านะ เป็นไงบ้างพี่ ล้มเมื่อกี้เจ็บมากไหมพี่ ไม่น่าจะเจ็บเท่าไหร่ นิดนึง
ก็ลองดูดิ ดีนะหัวไม่ฟาดอะ
เออ เนี่ย ตรงนี้เลยนะพี่ๆ เมื่อกี้พี่แทนเนี่ย ถลายลงมาเนี่ย ขาลงตรงนี้ คอเนี่ยอยู่ตรงนี้นะ ท้ายทอยอะ
ถ้าหัวฟาดนี่น่าจะเออ
จบเลย ผมแบกกลับไม่ไหวด้วยเนี่ย ครับ <laughs> โอเคครับผม ก็เรามาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะช่วยกันกางไฟชีตเสร็จแล้วก็หาฟืนแล้วก็ก่อไฟนะผมนะ ก็จะทำอะไรกิน เมนูอะไรก็รอติดตามชมนะพี่ๆ นะ โอเคนะพี่แทน โอเคนะ โถ เจ็บทีพูดอะไรไม่ออกนะพี่ๆ นะ ก็อย่าลืมแอนตาซินนะผมนะ อัดฉีดพี่แทนหน่อย
อย่างเงี้ยแหละ ได้เอาเลย ข้าวก็ยังไม่ได้หุงเลย น่าจะตั้งหม้อข้าวก่อน
ครับพี่ๆ ตอนนี้เนี่ยก็มืดแล้วนะผมนะ ก็ค่อนข้างจะล่าช้าหน่อยนะผม ก็อาจจะช้าเพราะผมนะผม เราคุยเล่นกันเพลินไปหน่อยอ่ะพี่ๆ ลืมตั้งข้าวไว้นะครับผม เดี๋ยวผมจะตั้งข้าวนะครับผม เสร็จแล้วก็พี่แทนก็จะอะไรนะ จะทอดหรือว่าจะผัดก็ไม่รู้นะพี่
ยังไม่บอก
ยังไม่บอกนะครับผม ปล่อยให้งงไปก่อนนะพี่ๆ นะ โอเค ก็รอติดตามชมเมนูของพี่จังเกิลนะครับผม ส่วนผมก็จะหุงข้าวให้พี่แทนนะครับผมนะ โอ้ แต่ว่าบรรยากาศตอนนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยบอกคำเดียวว่ามันไม่หนาวนะพี่ๆ อากาศก็ไม่ได้เย็นด้วย มันกลางๆ พี่ ปกติเนี่ยก็ต้องแบบหนาวตัวสั่นนะ ผมต้องอยู่ใกล้กองไฟนะ โอเค แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือมืดครึ้มแล้วนะพี่ๆ มา เดี๋ยวเปิดไฟฉายด้วยนะพี่ๆ อันนี้ข้าวนิ่มหรือข้าวแข็งพี่ ข้าวนิ่มนะ โอเค รู้เรื่อง ตั๊กแตนมันอยากลงหม้อ ลงกระทะ ตอนนี้ 6 โมงพอดีเป๊ะๆ นะพี่ๆ แต่ว่ายังไม่ 1 ทุ่ม ไม่รู้ว่าน้ำเยอะน้ำน้อยนะ แต่เดี๋ยวให้พี่แทนดูนะ เพราะเป็นข้าวของพี่แทน ปกติผมหุงแต่ข้าวแข็งนะพี่
เออ กระเทียมไม่ได้เอามาเลย
กระเทียม เนี่ยพี่แทนดูน้ำหน่อย
ลืมเอากระเทียมมา
ผมใส่น้ำเยอะกับน้ำน้อย
เนี่ย มาดู
ปกติผมหุงข้าวแข็งไง อันนี้ผมกะๆ เอาเนี่ย น้อยไปหรือเยอะไป
เอา
เอาออก
เอาเพิ่มหน่อยเนาะ
เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มนะ
ใช่ เพิ่มน้ำหน่อย
ผมก็กลัวข้าวแตก
เฮ้ย เฮ้ย เอา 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 ตาย ตาย
มันลื่นอะ แต่พี่แทนเยอะจะเป็นเองแล้ว
ระวังนะเว้ย หัวแตกเลย
นี่ผม balance ดีไง
เออ เออ พอแล้วแค่นี้
พอดี พอ ผมเมื่อกี้นี้พี่ส่งเสียงให้กำลังใจอย่างเดียวเลย ไม่คิดจะวิ่งไปจับ
โอ้ ไม่เอาหรอก ให้เจ็บคนเดียวอะดีแล้ว
ผมไม่ได้ล้มทันทีเหมือนพี่นะ ผมค่อยๆ ไหล ค่อยๆ ไหล
เดี๋ยวเจ็บสองคนแล้วเดี๋ยวจะแย่
ใช่ไหม แล้ว ใช่ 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 แต่ตอนนี้พี่หายเจ็บแล้วใช่ไหม เฉยๆ
เฉย
โอเค ต้องรอให้ข้าวสุกอย่างเดียวก่อนตอนนี้
รอให้ข้าวสุกก่อน
หนึ่ง ข้าวก็ไม่ได้เอามา โอ้
ดีนะจับไว้สำคัญเลย
โอ้ เป็นตากล้องดีดีดีไม่ชอบ ตะหลิวตกบ้าน กำลังเป็นตากล้องให้พี่แทนอยู่เลยร่วงเลย ดีไม่มีไม้แหลมๆอะ
นั่น
มันลื่นไงรองเท้ามันขาดหมดแล้วมัน ดอกยางก็ไม่มีด้วย พี่ FC อะ เกือบเกือบเกือบโอ้ยหลังน่าจะเลอะ หลังผมน่าจะเลอะ เลอะไหมพี่
เออนิดหน่อย
ฮะ
นิดหน่อย
นิดหน่อยโอเค นี่เป็นเสื้อที่ FC ส่งมาให้ใส่ด้วยไงห่วงด้วย แฟนคลับ ผมถ้าผมไม่ได้คว้าไอ้ตรงนี้นะหัวผมฟาดไอ้ตรงนี้เหมือนกันแหละ โอ้แซวพี่แทนไว้เยอะไงเป็นกรรมตามทันเฉยเลย <laughs> ใช่ไหมพี่แทน
อืม ตักน้ำให้ ลองเสร็จแล้วหนึ่งเมนู น้ำมันไม่ต้องเยอะใส่นิดเดียวพอละ
ตรงนี้มันมีป่ามีลำธาร
จะมี
อาจจะมีแบบ ลงมา เงียบนะวันเนี้ยพี่
อืม
ลมนิ่งด้วยนะ
นี่
ลมนิ่งเลย
ไม่มีลม
มีแต่เสียงเขียดเสียงกบร้องอยู่ตอนนี้ แล้วพี่เดินไปหาเห็ดเมื่อเย็นนี้เจอไหม
ไม่เจอ
แต่เราก็คิดว่าเอ้ยหน้านี้เห็ดยังจะออกอีกเหรอ
อืม
น้ำค้างยังลงไม่จัดเลยนะลงจัดอยู่แค่วันสองวันเอง
อืม
แต่ถ้ามันลงเยอะพี่เห็ดออก
ใช่ป่ะ
มันจะเป็นเหมือนเห็ดหัวแตกเลย
อืม
สว่างอยู่นะ อันนี้ระดับนี้พี่มองเห็นชัดเลยเนี่ย
ใช่
ไม่เจอแบบใครมานั่งอยู่ตรงนู้นนะจะเห็นชัดเลย
อืม
แล้วก็ไฟฉายลุงเนี่ย เห็นยันไอเนี้ย <laughs> รูขุมขน ไอ้ที่แขวนอยู่เนี่ย โอ้หอมแล้วเฮ้ย ก็ตอนนี้นะครับพี่ๆ2 ทุ่มนะครับผมทำกับข้าวแล้วก็หุงข้าว ช้าตรงที่ว่าฟืนของเราเนี่ยบางที ไอ้ฟืนท่อนใหญ่เนี่ยมันไฟมันกินไม่ทันนะแบบเหมือนมันไหม้ไม่ทันแล้วทีนี้ ถ่านไฟอ่ะเราเป็นไม้ไผ่ใช่ไหมไฟมันมอดไวแล้วก็พอมันมอด แล้วขี้เถ้ามันไปปิดความร้อนของไฟแล้วทำให้แกงสุกช้าครับผมยิ่งเป็นฟักทองด้วยนะครับผมตอนแรกผมบอกว่าพี่แทนเคี่ยวจน มันเหลวอ่ะกลายเป็นขนมไปเลย พี่แทนบอกว่ามันจะ เหลวเกินไปนะ <laughs> ทีนี้ก็ เสร็จ เรียบร้อยนะครับพี่ๆก็จะกินข้าวกินปลาแล้วก็ เดี๋ยวกลางไม่รู้นะว่า กลางคืนเนี่ยมันจะหนาวขนาดไหนตอนนี้แต่ว่าดูเหมือนพี่แทนเนี่ยก็อาการออก นะแต่ผมนี่
เริ่มเย็น
ผมรู้สึกว่ากำลังดีแล้วตอนนี้นะแต่ถ้านอนอยู่ในเปลยิ่งดีเลยตอนนี้ นะโอเคครับพี่แทน
โอเคครับ
ก็กับข้าวพี่แทนนี่ก็ very good ครับผมเมื่อกี้ลองชิมไปดูนะครับผมนะอร่อยครับผมก็ มากินพร้อมมากินพร้อมๆกันครับพี่ๆนะก็หิวแล้วนะครับผม ผมหยุดปากไม่ได้นะกินคำหนึ่งนะ
กินเลยกินเลยกินเลยตามสบายไอ้หนูเห็นกินได้ก็
เออ พี่ก็ดีใจใช่ไหม
เปล่า
อืม
เห็นผมผอมแห้งๆช่วงนี้
อืม ตรงนี้อกหักบ่อย
เหมือนขาดสาร เหมือนขาดสารอาหารนะ
อกหัก
อาหารจากใครอีก
จากแฟนคลับนะ
อืมทำไมอ่ะ
ไม่ได้เจอหน้าแฟนคลับนานนะ
อืมออกจากแฟนคลับ แฟนคลับหายใช่ไหม
แฟนคลับหายเดี๋ยวก็กลับมาแล้วเดี๋ยวผมจะดึง กลับมา
อืม อ๋อ
กลับมาอยู่ที่เดิม
อืมอืม
พอดีอะ
อืม
ชอบพี่แทนแล้วก็เจอผมก็ FC ก็คิดถึงผมนะผมบอกเลย
อืม
เขียดที่ร้องอยู่เนี่ยมันกินได้นะเนี่ย
อืม
แต่ว่ามันตัวมันเล็กนะ
ใช่ไหม
กินแล้ว
จริงเหรอ
จริง เขียดตะปาดพวกนี้
อืมก็ไปนะเขียดอะไรนะ
เขียดตะปาด
เขียดตะปาด
เพราะว่าภาษากะเหรี่ยงบ้านผมนะเอาดินน้องใส่
อืม
มันเป็น
นี่ก็ใช้
มันเออนั่นแหละมันเป็นเขียดตัวเล็กเป็นกบเป็นเขียดตัวเล็ก
อืม
ของพี่ก็เป็นใช่ไหมเป็นเหมือนกันใช่ไหม
อืมอืม
นี่กลัว FC ไม่เห็นหน้าตาหล่อๆของเราใช่ไหม
ใช่ แพ้กระดูกนี่อร่อยดีอ่ะ
อร่อยหวานหวานมันนะผมรู้สึกนะ
อืม
ตอนเนี้ย มันด้วยอุ่นด้วยกำลังดีนะ
กำลังดีนะ
มันด้วยอุ่นด้วยอร่อยด้วย
อืม
กินเสร็จแล้วก็เข้านอน
ไม่อร่อยก็ต้องอร่อยแหละ
สบาย ใช่ไหมอยู่ในป่าสองคนแม่เราก็ต้องอร่อยใช่ไหม
อืมไม่มีอะไรให้กินแล้วไง
อืม เพราะว่าคนทำอยู่ตรงนี้นะ โคตรจริงจังกับการกินอะ
อืมอร่อย
<laughs> หน้าตาก็จริงจัง
ผักนั่งเล่นนั่งนอนสักหน่อยนะ
ดูดิ
อยู่ที่ไหน
โอ้ยเหี้ยตรงไหนพี่หลอกว่ะ เนี่ยนอนแกว่งเปลไงที่ผมไม่เป็น
ที่เราไม่เอา ไม่เกี่ยว อ๋อนี่แหละ
ที่นอนแกว่งเปล
อ๋อนี่แหละไม่ต้องเล่นขึ้นข้างบนแล้ว
อยู่นิ่งๆได้ด้วย ตกหัวใครไม่รู้นะ เมื่อกี้ไป อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปคนที่ปุ๋ย
อืม
น่าจะต้องใช่
เอาคือปุ๋ยใช่
ใช่
นะ แล้วน้องคิดว่า
อืม ก็ตอนนี้นะครับพี่ๆผมกับพี่แทนนะฮะก็ กินข้าวนะครับผมอิ่มแล้วนะครับผมก็ระหว่างกินไปคุยกันไปนะครับผมนะรื้อฟื้นความหลังนิดหน่อยนะพี่ๆ
ง่วงนอน
<laughs> ก็คุยกันค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับผมนะก็ นานๆทีก็จะได้แบบพูดคุยกันแบบนี้นะครับผมผมเองก็อย่างที่ผมหายไปเนี่ยก็คือไม่ได้ สุงสิงกับใครเลยนะครับผมหลายเดือนมากนะ ก็ไม่รู้ว่าพี่แทนจะคิดถึงผมหรือเปล่านะ ส่วนตัวผมเนี่ยก็ ห่วงหาแล้วก็อะไรอยู่เสมอนะครับผมนะก็ เลยมานอนด้วยกันนะครับผมนะชวนมานอนด้วยกันนะพี่ๆตอนนี้ กบกับเขียดร้องแข่งกับผมนะพี่ๆนะ โอเคครับพี่ๆ ก็ค่ำคืนนี้เนี่ยผมกับพี่แทนเนี่ยต้องขอตัวลาแล้วก็เข้านอนนะพี่ๆ นะ ก็บรรยากาศในค่ำคืนนี้เนี่ยผมว่าก็กำลังดีครับผม นอนพอดีนะ แต่ผมว่าพี่แทนเนี่ยก็อาจจะหนาวนิดหนึ่งนะ อย่างว่านะก็ตั้งแต่เย็นตกเย็นมาเนี่ยเริ่มทำกับข้าวเนี่ยพี่แทนอยู่ข้างกองไฟตลอดเวลานะฮะ พอเวลาออกห่างจากกองไฟก็รู้สึกแบบอุณหภูมิร่างกายปรับตัวไม่ทันก็เลยแบบรู้สึกหนาวกว่าผม ส่วนผมก็อยู่ห่างกองไฟนะ <laughs> โอเคนะครับผมนะ ก็กับข้าวมื้อนี้นะ อร่อยมากครับผม ก็มีแกงเผ็ดนะครับผม ฟักทองแกงเผ็ดนะครับผม หมู กระดูกหมู
กระดูกหมู
แล้วก็ฟักทองแกงจืดกระดูกหมูนะครับผม ตอนนี้เนี่ยก็ 4 ทุ่มนะพี่ๆ นะ ก็ถือว่าแบบเรานั่งกินข้าวกันไม่นานแล้วครับผม ส่วนมากก็จะนั่งโม้กันมากกว่านะพี่ๆ โอเคครับผม เจอกันตอนเช้านะครับผมนะ เดี๋ยวบรรยากาศตรงนี้เนี่ยไม่รู้เป็นยังไงนะครับช่วงเช้านะครับ ผมก็จะอินเสิร์ตให้พี่ๆ ได้รับชมนะครับผมนะ ก็เป็นกำลังใจให้ผมกับพี่แทนด้วยนะครับผมนะ กับมะกอกต้นนี้นะพี่ๆ จากทีแรกเนี่ยผมสะดุ้งก่อนนะผม พี่แทนก็อุปทานหมู่ตามผมนะผม ก็คือผมตกใจก่อนแล้วพี่แทนก็เลยตกใจตามนะผมนะ มันน่าจะเป็นแบบเหมือนโรคติดต่อกระทันหันนะ <laughs> เมื่อกี้ตกใจหนักมากนะผม ผมก็ตกใจหนักมากเลย ลูกแรกลูกใหญ่นะ <laughs> ผมว่าน่าก็น่าจะปั่นกันเองอยู่สองคนนี่แหละพี่ๆ นะ โอเคครับพี่ๆ ก็เจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับผมนะ ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับผมนะ ผมกับพี่แทนก็ขอตัวเมื่อยนะครับผมนะ ภาษาอังกฤษพูดยังไงนะพี่
Sleep.
Sleep ไม่ใช่สลิปดูเงินนะ
ไม่ใช่
มาสลิปเนี่ยพี่โอนมาแล้ว 1,000 อย่างเงี้ยนะ
เผื่อผมด้วย
ใช่ เผื่อผมด้วย <laughs> คนละ 500 โอเคครับพี่ๆ นะ ก็ขอตัวโอนเงินก่อนนะครับพี่ๆ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับพี่ๆ FC ครับผม ก็สวัสดีตอนเช้านะครับพี่ๆ ก็เช้านี้ก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีนะครับผม ก็นอน <laughs> ตื่นค่อนข้างจะสายด้วยนะ ก็ดูจากหน้าตาผมเนี่ยก็เพิ่งตื่นได้ไม่นานสักเท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้ก็สายโด่งมา พร้อมยังพี่
พร้อมตั้งนานแล้ว
<laughs> โอเคครับพี่ๆ นะ ก็คลิปนี้เนี่ยผมกับพี่แทนก็พาพี่ๆ FC มายังกระต๊อบของพี่ชานะครับพี่ ก็เก็บข้าวของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็บอกกล่าวกับพี่ๆ แล้วก็จะเดินทางกลับนะครับผมนะ ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมกับพี่แทนด้วยนะครับพี่ๆ นะ ก็เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม แล้วก็คลิปหน้านะครับพี่ๆ นะครับผม ส่วนคลิปนี้วันนี้เนี่ยผมกับพี่แทนเนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ